การเปลี่ยนแปลง สมมติ มีการเปลี่ยนแปลงในประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศไทยยังไม่เปลี่ยนแปลง ชีอะห์ในเมืองไทยสมมติว่ายังไม่พร้อม ที่จะทำสิ่งนี้ได้สมมติจะทำให้แผ่นดินนี้เต็มไปด้วยความ ยุติธรรมเต็มไปด้วยสันติ ความดีงามก็การปรากฏตัวก็ยังไม่ปรากฏเพราะอิหม่ามมะฮ์ดีไม่ได้ปรากฏสำหรับอิหร่านประเทศเดียวหรือไม่ได้ปรากฏสำหรับอิรักประเทศเดียวหรือไม่ได้ปรากฏตัวเพื่อชาวเลบานอนแต่ปรากฏตัวเพื่อทั้งโลก นั้นจะคนในแต่ละพื้นที่ทั่วทั้งโลกก็จะต้องมี ศักยภาพที่เพียงพอในการที่จะกระทำสิ่งนี้ ดังนั้นก่อนการ เกิด เหตุการณ์ในโลกอาหรับเนี่ย อาหรับคนเข้าใจถึงการมาของท่านอิหม่ามมะฮ์ดีอิสลามนั้นก็ยัง มองดูแล้วว่ายังมืดมน ยังมืดมน เหมือนกับที่อาจารย์รอฟีได้บอกไว้ว่าคืออาหรับหลับจริงๆหลับมานานแล้ว หลับมาตั้งแต่ท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฟาตอาหรับก็หลับมาตลอด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการต่อสู้ไม่มีการ ดิ้นรนใดๆในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเขาเอง เราอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงในโลกอาหรับนั้นคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อันหนึ่ง เราจะเห็นว่าถ้าเราดู ในหะดีษในริวายัตต่างๆที่เกี่ยวข้องกับท่านอิหม่ามมะฮ์ดีอะลัยฮิสสลามนั้น สนามรบที่แท้จริง จุดปฏิวัติที่แท้จริงก็จะอยู่ในบริเวณนั้น ซีเรียปาเลสไตน์อิรักอิหร่านซาอุดีอยู่ตรงนั้นอยู่ในบริเวณเหล่านั้นทั้งหมด อยู่ในบริเวณ หลักๆเพราะว่ามวลมุสลิมทั้งหมดนั้นรวมตัวกันอยู่ที่นั่น แต่หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลง ในโลกอาหรับเกิดขึ้น บุคคลจำนวนมาก ที่มีความหวังถึงการ ปรากฏตัวของท่านอิหม่ามมะฮ์ดีนั้นก็เริ่มมีความหวังว่าแสดงว่าสถานการณ์นั้นเริ่มใกล้ขึ้นมาแล้ว แต่ยังมีเงื่อนไขยังมีอะไรอีกต่างๆมากมายแต่ชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์ของการปรากฏตัวหรือ มนุษยชาติเริ่มมีความพร้อมขึ้นมา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะโลกอาหรับณวันนี้ถึงแม้อาจจะยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างสมบูรณ์ขบวนการต่อสู้ของมวลมนุษยชาติ ที่จะปลดปล่อยตัวเองจากระบบกุฟรทั้งหลาย นะ ระบบกุฟรทั้งหลายที่เต็มไปด้วยความอยุติธรรมและการกดขี่ ซุลมันวะยอรอก็เริ่มมีการเคลื่อนไหว ทั่วทั้งโลก เริ่มมีการเคลื่อนไหวแต่ที่เราโฟกัสไปยัง ประเทศในโลกอาหรับเพราะมันเกี่ยวข้องกับเราโดยตรง แต่มันเกี่ยวข้องอย่างสมบูรณ์และการเปลี่ยนแปลงในโลกอาหรับในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แปลกมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแปลกเป็นอย่างมาก มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีการวิเคราะห์กันมาก่อนหน้านี้ ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปลักษณะนี้ นะถ้าใคร ติดตามมาข่าวสารในจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เกิดขึ้นในประเทศตุนิเซีย เกิดจาก พ่อค้า คนขายส้มคนขายของรถเข็นคนหนึ่งที่ ทนไม่ไหวกับสภาพการถูกกดขี่ จากความยากจนนะชนชั้นปกครองกลุ่มหนึ่งร่ำรวย คนหาเช้ากินค่ำยากลำบาก พวกที่ปกครองก็ทำการปล้นสะดมทรัพย์สินต่างๆของประชาชนในรูปแบบต่างๆหรือที่เราเรียกว่าการทุจริตการคอร์รัปชันมากมายเราเห็นเป็นข่าวเมื่อเปิด บ้านพักของซินุนอับบิดีนบินอาลี เหมือนกับกองคลังอย่างมหึมามีเงินสกุลหลักๆทั่วทั้งโลกทุกสกุลมีทองแท่งเต็มหมดในห้องเปิดออกมาในแต่ละ กำแพงผนังเพดานทั้งหมดเป็นเหมือนกับตู้เซฟในขณะที่ประชาชนยากจน แล้วก็จริงๆแล้วประเทศตุนิเซียก็ไม่ใช่เป็นประเทศที่ยากจนเหมือนกับ ประเทศลาวหรือเหมือนกับประเทศพม่าในยุคปัจจุบันก็ไม่ใช่ ตุนิเซียก็เป็นประเทศที่มีศักยภาพในแอฟริกาเหนือจุดไฟเผาตัวเองขึ้นมาเพียงคนเดียว เพื่อเป็นการประท้วงหลังจากนั้นก็เกิดการลุกฮือ หรือเกิดการลุกฮือโดยไม่มีใครวางแผนอะไรใดๆทั้งสิ้น การเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่มีพรรคการเมืองขึ้นนำไม่มีนักการเมืองไม่มีนักปฏิวัติที่โดดเด่นคนหนึ่งคนใดที่ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำของการปฏิวัติของประชาชนทุกประเทศ ที่กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่มีประชาชนลุกฮือขึ้นมาก่อนและประกาศว่าหมดเวลา สำหรับตอฮูตเหล่านี้ หมดเวลาสำหรับตอฮูตเหล่านี้ เริ่มที่ประเทศตุนิเซียซึ่งถ้าเกิดใน สื่อตะวันตกจะเรียกว่าเป็นการปฏิวัติดอกมะลิเพราะว่าดอกมะลิเป็น สัญลักษณ์ของประเทศตูนิเซียเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วสามารถโค่นล้ม ไซนุลอาบิดีนบินอาลีได้อย่างรวดเร็ว แบบตั้งตัวไม่ติดตั้งตัวไม่ทันเป็นการลุกฮือ ก็เกิดกระแส อันนี้ขึ้นมาตามไปด้วยอียิปต์ลิเบียตามไปจนถึงบาห์เรนและจนกระทั่งถึงซาอุดีในเยเมนในอะไรก็ตามกันไปหมดในเวลาแป๊บเดียว ถามว่าทำไมจึงรวดเร็ว ถึงขนาดนี้ หนึ่งในเหตุผลก็คือว่าเพราะมันมีเชื้อแห่งการปฏิวัติอยู่ในตัวตนอยู่แล้ว เชื้ออันไหนเชื้อของการเป็นมุสลิมของพวกเขาแน่นอน คนที่เกิดโดยเฉพาะคนที่เป็นมุสลิมในยุคนี้ คนที่เป็นมุสลิมในยุคนี้มุสลิมในยุคปัจจุบันนี้นั้นจริงๆแล้วถ้าเราทำการวิเคราะห์เราจะพบว่าคนที่เป็นมุสลิมในยุคปัจจุบันนี้นั้นจะเป็นมุสลิมในเชิงอุดมการณ์ด้วย เป็นมุสลิมที่ รู้ศาสนาในเชิงอุดมการณ์ เป็นยุคหนึ่งที่อุดมการณ์ของอิสลามนั้นกลับมา สาเหตุของการกลับมาของอุดมการณ์อิสลามก็เหตุผลของมันก็คือหลังจากการปฏิวัติอิสลามในอิหร่าน หลังจากเป็นการสร้างแบบฉบับของการปฏิวัติอีกครั้งหนึ่งในโลกอิสลามซึ่งแน่นอน สิ่งนี้ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในโลกอิสลามซึ่งตะวันตกก็ยอมรับในสิ่งนี้แล้วเราต้องทำความเข้าใจและเห็นถึงความเกี่ยวดองเกี่ยวพัน ถ้าใครติดตามข่าวสารของการปฏิวัติตั้งแต่ยุคต้นๆของการ ปฏิวัติอิสลามในอิหร่านตะวันตกทั้งหมดให้บทวิเคราะห์ที่เหมือนกัน หลังจากการปฏิวัติของท่านอิหม่าม โคเมนีริซวานุลลอฮ์ตะอาลาอะลัยฮิมีสกู๊ปต่างๆที่ออกมาจากสื่อตะวันตกอย่างมากมายว่าการปฏิวัติครั้งนี้นั้นยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก การปฏิวัติครั้งนี้นั้นจะนำ สู่การ สั่นสะเทือน นะตั้งแต่แอฟริกาเหนือ จนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความหมายของเขาคือตั้งแต่แอฟริกาเหนือจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือตั้งแต่ประเทศลิเบีย อียิปต์ตูนิเซีย อัลจีเรีย ซึ่งถือว่าอยู่ในประเทศอิสลาม สุดท้ายในซีกโลกฝั่งนู้น อิสลามประเทศที่ถือเป็นประเทศอิสลามจนกระทั่งยาวลงมาจนกระทั่งถึงประเทศ อินโดนีเซียที่ถือว่าเป็นโลกอิสลามสุดท้ายในโลกฝั่งตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือประเทศ ตั้งแต่เมื่อ30 ปีที่แล้วตะวันตกก็รู้ว่าการปฏิวัติครั้งนี้จะนำสู่การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่แอฟริกาเหนือ จนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือหมายถึงอินโดนีเซียมาเลเซียบรูไน ฟิลิปปินส์ ที่ไหนก็แล้วแต่ที่มีมุสลิมอยู่นั้นจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง มากน้อย แบบไหนนั้นก็ขึ้นอยู่ในศักยภาพ ของแต่ละ พื้นที่ของแต่ละ ชุมชนของแต่ละประเทศขึ้นอยู่กับ คุณภาพของบุคคลดังนั้นตั้งแต่วันนั้น นะตั้งแต่วันนั้น บรรดาเหล่าศัตรู ของศาสนา ก็เริ่มวางแผนทำอย่างไรที่จะสกัดกั้นสิ่งนี้อย่าให้เกิดขึ้น จริงๆแล้วเกิดกระแสตั้งแต่เริ่มต้น หลังจากการปฏิวัติเพียงไม่กี่ปีก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศอัลจีเรีย ก่อนแล้วก็มีการประท้วงมีการต่อสู้ในอียิปต์ก็เกิดขึ้นบ่อยเริ่มมีการเคลื่อนไหวทั่วแผ่นดินอิสลามแต่ยังไม่มากเพียงพอแต่เมื่อ วันเวลาผ่านไป บทบาท ของบรรดา ตอวุตต่างๆที่ปกครองแผ่นดินอิสลามเนี่ย ความเป็นตอวุตของพวกเขาเริ่มชัดแจ้ง โดยเฉพาะ ในปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ ปาเลสไตน์ไม่ว่าจะเป็นประเทศอียิปต์ประเทศ ซาอุดิอาระเบียประเทศอาหรับต่างๆนั้นพวกเขาเมินเฉย ต่อปัญหาหลักปัญหายิ่งใหญ่ของโลกอิสลามในปัญหาปาเลสไตน์หรือ ปัญหาการทำตัวเป็น ลูกกะโลกทำตัวเป็นรัฐบาลหุ่นของตะวันตกการทำตัวเป็น ตัวแทนของยะฮูดีของนัสรอนีของ การเป็นทาสรับใช้บรรดาศัตรูอิสลามของประเทศเหล่านี้มันยิ่งชัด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  จนกระทั่งวันหนึ่ง ประชาชาติทั้งหมดก็ถึงจุดแห่งการ ลุกฮือซึ่งรวดเร็วเป็นอย่างมาก ถึงจุดลุกฮือที่ไม่มีใครสามารถที่จะหยุดได้ เราดูใน วันนี้ ในลิเบีย บางสำนักงานได้รายงานข่าวว่ามีคน เสียชีวิตมากกว่า 30,000 คน แต่ถ้าเราติดตามภาพข่าวสารฝ่ายที่ต่อต้าน กัดดาฟีถ้าเรามองไม่มีใครเสียใจ นะไม่มีใคร หวาดกลัวว่าไม่มีใครเสียใจเสียดายในการสูญเสียของพวกเขานะเขาเรียกบุคคลที่เสียชีวิตไปในการลุกฮือในครั้งนี้ว่าชะฮีดเรียกว่าชูฮะดา ในอียิปต์ก็เรียกเช่นนี้ในลิเบียก็เรียกเช่นนี้ในเยเมนก็เรียกเช่นนี้ในบาห์เรนก็เรียกเช่นนี้ ในตุนิเซียก็เรียกเช่นนี้ และถ้าเราดูอีกในสโลแกนต่างๆพฤติกรรมของบุคคลที่ ลุกฮือ เราพยายามสังเกต พฤติกรรมต่างๆของบุคคลที่ลุกฮือที่อยู่บนท้องถนนก็แสดงออกอย่างเพียงพอว่าเป็นการตื่นตัวของประชาชาติอิสลาม เป็นการตื่นตัวถึงแม้ว่าตะวันตกพยายามที่จะ เบี่ยงเบนประเด็นนะถ้าเกิดภาษาของท่าน อายะตุลลอฮ์คาเมเนอีผู้นำสูงสุดในยุคปัจจุบันนี้ก็บอกว่าพยายามที่จะให้เจ๊กพยายามที่จะปล้นการลุกฮือนี้ให้อยู่ในนามของพวกมันก็บอกว่าประชาชนเรียกร้องประชาธิปไตยจริงแล้วไม่เลย ประชาชนเรียกร้องอำนาจสิทธิของประชาชนที่ตรงตามหลักศาสนาสโลแกนทุกวันนี้ ลายลายล้อเสียงอาซานการละหมาดนับเป็นแสนแสนคนบนท้องถนน ทั้งในเยเมนทั้งในอียิปต์ และวันที่นัดชุมนุมวันที่จะประกาศ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น คำประกาศหลักๆวันเช่นวันสิ้นสุดวันแห่งการแสดงความโกรธกริ้ว ก็จะประกาศวันศุกร์จะใช้การละหมาดวันศุกร์ในการประกาศในการ โค่นล้มบรรดาตอฮุตเหล่านี้คนตอฮุตก็คือบุคคลที่ ไม่มีความชอบธรรมในการปกครองบนแผ่นดินอิสลามจะใช้สัญลักษณ์คือสัญลักษณ์เกือบไปทั้งหมดเป็นสัญลักษณ์ของ อิสลาม ในการเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเรายกเว้นที่เดียวที่ซีเรีย ซึ่งซีเรียนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนอกเหนือจากประเด็นอันนี้นะเพื่อที่จะโค่นล้มบรรดาผู้นำนะครับที่เป็นตอฮุตนั้นถ้าไม่เกิดสิ่งเหล่าต่างๆเหล่านี้ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะจินตนาการถึงการปรากฏตัวของท่านอิหม่าม มะฮดีอะลัยฮิสสลามแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดสิ่งนี้อิหม่ามมะฮดีจะปรากฏยังจะต้องไปอีกยังมีนี่เพิ่งจะเป็นการเริ่มต้นที่เริ่มที่จะสร้างความหวัง จุดดีที่สุดอันหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะมองว่าอาจจะไม่ใช่จุดดีจริงๆแล้วในมุมมองของ ชีอะห์ถือเป็นจุดดีอันหนึ่งคือการลุกฮือของ ประชาชาติในอาหรับไม่มีผู้นำ ไม่มีใครตัดสินเด็ดขาด ว่าหยุดประท้วงต่อไปไม่มีผู้นำในการประท้วงมีอาจจะมีอาเลมอุลามะอาจจะมีนักการเมืองอาจจะมีพรรคการเมืองเข้ามาร่วมบางคนร่วมก็เพื่อที่จะสวมรอยหรือเรียกว่าเพื่อที่จะ ชิงธงนำเพื่อจะชิงการชี้นำเพื่อที่จะชิงธงนำมีแต่ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้ประชาชาติลุกฮือโดยไม่มีผู้นำ ประชาชาติลุกฮือโดยไม่มีผู้นำแต่ยังคงยืนหยัดพี่น้อง เยเมนถูก สังหารทุกวัน วันละ20 30มาละหมาดวันศุกร์ หนึ่งสัปดาห์หนึ่งมีคนถูกสังหารถึง150คนยิงกวาดยิงเข้าไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวันศุกร์หน้าจะไม่มีคนมาละหมาด วันศุกร์ที่ผ่านมามีคนมาละหมาด 100,000 คนถูกสังหารไป150คนศุกร์ต่อไปมีคนเพิ่มมาเป็น 200,000 คน รัฐบาลก็ไม่รู้ว่าจะหยุดสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่รู้จะไปเจรจากับใคร ที่ไม่มีอะไรไม่คุยอะไรคือลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาวางแผนค่อยมาปรึกษาว่าจะเอาใครมาขึ้นมาเป็นผู้นำระบบการปกครองจะเป็นไปเท่ากันตอนนี้บรรดาตอวูตเหล่านี้ ตอวูตคือ หนึ่งในศัพท์ที่มีอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานคือผู้นำที่ไม่ได้รับความชอบธรรมในอิสลามผู้นำที่ไม่มีความชอบธรรมจากศาสนาในการปกครองอิสลามเรียกว่าบรรดาตอวูตเหล่านี้จะต้องออกไปก่อน ใน อียิปต์ก็เรียกฮุสนีมุบารอกว่าตุกอก็คือตอวูตในลิเบียก็เรียกว่าตอวูตในบาเรนก็เรียก กษัตริย์บาเรนว่าตอวูตในเยเมนก็เรียกผู้นำของเขาว่าตอวูตคือเอาศัพท์ที่มีในพระมหาคัมภีร์คือเอาศัพท์ที่ อิสลามไม่อนุญาตให้ผู้นำประเภทไหนปกครองประชาชน บรรดาบุคคลที่ลุกฮือขึ้นมาในครั้งนี้ก็ใช้ศัพท์นั้น นั่นการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของอุมมะฮ์อิสลามคือการเปลี่ยนแปลง โดยประชาชาติอิสลามการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับอิสลามโดยตรงถึงแม้ในเบื้องต้นภาพของมันนั้น อาจจะยังไม่ชัด และมั่นใจได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะ ค่อยๆพัฒนา สู่กระบวนการของมัน สู่กระบวนการของมันจนกระทั่งบุคคลเหล่านี้จะต้องเรียกร้องการมา ของอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลาม อาจจะโดย ทางธรรมชาติเพราะการลุกฮือขึ้นพร้อมๆกันทั่วคาบสมุทรอาหรับมีผู้นำ ใดในโลกผู้นำศาสนาใดในโลก ที่สามารถที่จะเข้ามาหยุดเข้ามาชี้นำต่างๆและมันมีผลกระทบเหมือนกันไปหมด ตอนนี้เข้ามาสู่บาเรนซึ่ง ติดกับประเทศซาอุดีอาระเบียตอนนี้เข้าไปในซาอุดีอาระเบียเมื่อวานนี้ก็ ซาอุดีอาระเบียก็บุกถล่มเมืองต่างๆของชีอะห์ในประเทศซาอุดีอาระเบียมีอุลามะมี นักเคลื่อนไหวชีอะห์ถูกจับไปเป็นจำนวนมากนานลุกลามเข้าไปนั่นซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ นะ ตรงนี้ที่เราบอกว่า มองใน <coughs> มุมหนึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยวิธีทางทางธรรมชาติแต่มองไปทางด้านลึกปราศจากการ สนับสนุนอย่างเร้นลับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นมาอย่างง่ายดาย อาหรับที่เคยถูกประณามเคยถูกขนานนามว่าเป็น ชนชาติที่รักบัวรักตัวและก็กลัวตายวันนี้ได้ลุกฮือโดยไม่กลัวสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นในเยเมนในตุนิเซียในอียิปต์ในลิเบียไม่กลัวสิ่งใดต่อไป เดินหน้าเพียงอย่างเดียวเดินไปไหนก็ไม่รู้ ตรงนี้จึงทำให้เกิด ช่องว่างอันหนึ่งว่าขาดการชี้นำแต่ยังคงเดินต่อไป นั่นคือจุดดี เขาไม่ได้ลุกขึ้นมาในนามของประชาธิปไตยหรือว่าพรรคสังคมนิยมอาหรับหรือจะนำไปสู่ระบบ ฟิตนะห์ระบบการปกครองที่เป็นฟิตนะห์ต่างๆอยู่ในโลกนี้นั่นสถานการณ์อันนี้แน่นอนและเปลี่ยนแปลงไปสู่แนวทางที่ดี เป็นการเปลี่ยนแปลงอันหนึ่งที่จะนำไปสู่การปฏิวัติของท่านอิหม่าม มะฮดีอะลัยฮิสสลามเราต้องมองในมุมนี้ วันนี้อาหรับตื่นแล้ว สมมุติถ้าเกิดอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสสลามปรากฏตัวในช่วงที่อาหรับยังไม่ตื่นยาก นะยากเป็นอย่างมากนะที่เราจินตนาการว่าอะไร คือความสำเร็จในการต่อสู้อิหม่ามมะฮดีจะพิชิตอย่างไงเพราะจุดหลักคือต้องพิชิตโลกอาหรับทั้งหมด โลกอาหรับจะเป็นฐานปฏิบัติการใหญ่ ในการปฏิวัติโลกของท่านอิหม่าม มะฮดีอะลัยฮิสสลาม แต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงนี้ซึ่งบรรดาแหล่งอุลามะทุกท่านก็มีทัศนะความคิดในลักษณะนี้ว่าถ้าเกิดไม่ถูกปล้นกลางทางเสียก่อน มีบรรดาชาติตะวันตกพยายามที่จะปล้นการลุกฮืออันนี้ของพี่น้อง มุสลิมในโลกอาหรับเปลี่ยนทำอย่างไรนะคือเปลี่ยนให้มันเป็นแนวทาง